ไปบ่ไปบ่
ยันมาว่า
ปากกระดิ่งเด้อพอเด้อปากกระดิ่งเด้อ สบายดีสาวปักสั้นนี่ของนี้เอาขึ้นเต็มหลังคาเลยครับ น้อยซื้อน้ำแน่ซื้อน้ำแน่เจ้าเป็นเจ้าของบ่บ่แม่นบ่ โตนแล้วอ้าวพ่อพ่อพ่อ โอ้พ่อโอ้ยผู้สาวเอาสมเนาะสม เอา เอาแสดงว่ายังบ่มีแฟน
แม่นล่ะ
ยังบ่เสือดอกซื้อหยังก่อน
ซื้อเพิ่ง
ซื้อเวิ้งไอ้ก็ซื้อใกล้ๆเจ้าหั่นล่ะ ซื้ออึ้ง
ไอ้แค่
สาวๆจังสีสิพลาดบ่ได้เลยกับเซิงกาแฟ กาแฟอาราบิกา น้ำตาล 0% ครีมเทียมจากน้ำมันรำข้าว รสชาติกลมกล่อมนะครับ รถผู้ใดเนาะ โอ้ บ่ได้มาดนตัวนี่ ไม่มันมาตัวนี่ ผู้ใดนี่ แม่นรถไผนี่ ฮะมาพี่ก่อน เอ้า เอ็ดหยังนี่หอบเข้าหอบของมาเป็นจังได
เขาไล่หนี
ผู้สาวทิมแม่นวะ
เขาไล่หนีเด้
ผู้สาวทิมแม่นวะ
สาวทิม
โอ้ผู้สาวทิมก็เลยสิมาอยู่กับเคยเล่า
มาอยู่น้ำอ้ายคือเก่าแล้ว
มาอยู่กับอายคือเก่าเนาะ
คนบ่มีครูเนาะ
โอ้บ่ได้เจอกันดนแบบโอ้โหล้ำซ้ำได้เนี่ย
อ้วนบ่
พุ่งกะลงข้อกันเหนียงโอ้ยพุ่นน่ะลงหน้ากับบาน
อยู่แซ่บอยู่แซ่บกินแซ่บอยู่ดี
<laughs> กินแซ่บอยู่ดีนะเฮือนสร้างแล้วเราอ่ะ
แม่นครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ 80% ครับพี่
80% แล้วเนาะ
เหลือติดกระจกกับกระเบื้องเสร็จเลย
เออ
แต่ว่าช่วงนึงก็ต่อมๆแน่หน่อยนึงเพราะว่า
โอเค
ช่วงคุณยายเสีย คิดฮอดเป็นธรรมดาประมาณอาทิตย์นึงก็รู้สึกว่าทำใจได้ปกติ
เนาะ โอเค
ครับ
ยังไงวันนี้เรามีทริปการเดินทาง
ลุย
ไปบุญบ้าน
ทริปนี้ผมพักการสร้างบ้านไว้1
อยู่สปป.ลาว
เดือนเพื่อที่จะไปลุย
เอาโอเค
กลับมาลุย
ไปอาบน้ำเดี๋ยวเราเดินทาง
อาบน้ำกันได้ครับ
ข้ามไปที่สปป.ลาว
ครับก่อนจากบ้านนะ
เอาโอเคฮะโอ้ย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 บักอันนี้
ก่อน
เอา เขามีไผ่มาแน่เนาะวันนี้เนาะน้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องที่เอาคราวนี้ปิดเทอมหรือยังคะ
ปิดแล้วค่ะ
ปิดแล้วทำอะไร
ปิด ตั้งแต่วันที่3 แล้วค่ะ
แล้วจะทำอะไรต่อไปหางานทำที่ลาวใช่ไหม
ไปลาว
ไปหางานทำที่ลาวเนาะ โอเคเดี๋ยวไปด้วยกันนี่แหละเนาะโอ้วันนี้ก็มีน้องเอาทักทาย
สบายดี
ดัง
สบายดี
ๆสาวหยัง
สาวข้อมูลเมืองลาวจ้า
เหมียนตี้คืออยู่เมืองไทยตอนนี้อยู่เมืองไทยเนาะ
มา
เมืองไทยเดี๋ยวเรากำลังจะออกเดินทางกันไปที่แขวงบริคำไซนะฮะมื้อนี้ก็มีน้องตามมานำน้องสาวครับ น้องปู
สวัสดีค่ะ
น้องปู
น้องปูจ้า
ปูปูปูซื้อนี่
ปูวิลล่า
ปูวิลล่า
แมน
โอ้ซื้อคือหมู่บ้านเลยเนาะ <laughs> วิลล่า
หมู่บ้านปูวิลล่า
ปูวิลล่านะ
อันนี้คืออันนี้ปูวิลล่า
ไปน้ำกัน เออโอเค เดี๋ยวเฮาไปน้ำกันมื้อนี้เฮาอยู่ที่บ้านเขยลาวนะครับกับน้องมะตูม
ครับ
น้องมะตูมด้วยนะ โอ้ควันทวนทวนแท้ทางคุณน่ะ
โอ้
นะ
ครับ
สังวิโรธโอ้ได้เจอกันดนเลยเนาะเออป้าไปเที่ยวลาวด้วยกันปะ
โอ้อยากไปอยู่
เอาโอเคโอเค แล้วยังว่ากัน มีโอกาสมีโอกาสนะ เอาละครับ สวัสดีครับ ผมผู้ไทยดำนะครับมื้อนี้เส้นทางการเดินทางเฮานะครับ ผมมาอยู่ที่บ้านของเขยลาวนะครับ บ้านของเขยลาวไม่เป็นน้อง TLLT นะฮะ กับทีมงานบ้านหน้ากับน้องๆอีก มื้อนี้เฮาจะออกเดินทางกันไปที่สปปลาวนะครับ เข้าไปทางแขวงบริคำไซผ่านเมืองปากซันผ่านเมืองปากกระดิ่ง ไปเที่ยวบุญบ้านกันนะครับ กำลังอาบน้ำอยู่เนาะ โอเค ไป เตรียมตัวออกเดินทางเฮากำลังจะออกเดินทางแล้ว รถคนละคันเลยบ่าวเอก็เอาไปขั้นหนึ่งอ้าวโอเค ได้เอารถมาแล้วดิเออเฮากะไปน้ำกันสองคนนะครับ ไปน้ำกัน เดี๋ยวขั้นพุ้น ไปครับออกเดินทางนะครับ มุ่งหน้าจังหวัดบึงกาฬนะครับเฮาจะต้องไปข้ามด่านอยู่พุ้นนะครับ เดี๋ยวเฮาพาน้องปูไปเอส border pass ก่อนนะครับ เพิ่นบ่มีพาสปอร์ตนะฮะเอส border pass ข้ามไปอยู่ได้ 3 วันนะฮะไปเดินทางนี้ก็เฮาวันนี้มุ่งหน้าสู่จังหวัดบึงกาฬครับ แวบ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 มาเลย ท่านผู้โดยสารโปรดทราบท่านผู้โดยสารโปรดทราบเรือเฟอร์รี่ของเราตอนนี้กำลังจะออกเดินทางมุ่งหน้าสู่เมืองปากซันแล้วขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเตรียมกระเป๋าแล้วก็เงินนะครับ ข้ามไปฝั่งนู้นครับไปใช้เงินกัน เอ้า บักนี่น้อยอันนี้มันผู้ใดนี่เนาะไปใส่ไหนให้
มันมีเงินอายใจเนี่ยเดี๋ยว
โอ้ยบ่มีปัญหา เดี๋ยวเฮาจะจ่ายเป็นหลักแสนหลักล้านฟังพุ่น เอออู้น้ำตอนนี้ลดได้เอ๋ปริมาณน้ำลดนะครับ น้ำโขงนะฮะลดนะฮะตะกี้น้ำยั่วใส่เอ๋สีด้วยน้ำยั่วใส่
บ่ไทย
พี่น้ำยั่วพี่
ครับ
ครับน้ำอยู่นี่คันบันไดนี้
2 เดือนแล้วลูกพี่บ่ได้เดินทางเนี่ย
สองสาม โอ้เดี๋ยวนี้ลงไปประมาณ 10 เมตร
พอเห็นหน้าด้าน2 เดือน3 เดือนแล้วเนี่ย
นั่นแล้วติดผู้สาว
ภาษาทางอื่น
ติดผู้สาวทางอื่น
ดำยังติดหลาย
ครับเออไทยดำแห้งติดหลายเพิ่นว่า <laughs> เอาเดี๋ยวยังใดเขาต้องออกเดินทางเนาะ
รีผีเด้อเบอร์พุ่นเนาะ
ครับผม โอ้แมนแมนครับแมนโอ้ยเจอ FC อยู่หน้าด่าน เอามาอุดหนุนได้เด้อเพิ่นเป็นเจ้าของเรือเฟอร์รี่เจ้าของเรือเฟอร์รี่นี่ ไปเรียบร้อยให้นางเอกเฮาขึ้นรถกับพระเอกครับขึ้นรถครับ
โอ้ได้เลย
โอ้คนละ40 บาท คนละ40 บาทปกติเพิ่นสิเอา60เพิ่นว่า มันหลายคน
แต่มาคนเดียวเนี่ยเอา
มาผู้เดียวก็เอา60เพิ่นว่า <laughs> เอาละฮะออกเดินทางครับมื้อนี้กับ ตุ๊ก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 
ไป
ตุ๊ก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  ตลาดเด้อตลาดเด้อตลาดตลาด เลี้ยวขวาผ่านตลอดเลี้ยวขวาผ่านตลอด เลี้ยวขวาผ่านตลอด เอาละครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ผู้โดยสารนักเดินทางทุกคนนะครับ เป็นยังไงล่ะสบายดีกันทุกคนเนาะ มื้อนี้เฮามาเที่ยวปากสั้นเนอะเห็นแล้วบอกกุหลาบปากสั้นน่ะ ยามแรงค่ำลงน้ำสันโต๊ะตึงตึงบูบริพันธ์น้ำสั้นไหลผ่านใจดี <laughs> โอเคครับเข้าไปยุตลาดดีกว่าไปตามหา กุหลาบปากสั้น ฮะ ไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองปากสั้นนะครับแขวงบริคำไซนะฮะเส้นทางการเดินทางเฮากับน้องๆกับมือนี้ก็ยังต้องออกเดินทางต่อเวียงจันทน์ปากสั้นเฮาจะขึ้นรถคันนี้เว้ย บ่ได้รถคันนี้เข้าเวียงจันทน์เฮาบ่ได้ไปเวียงจันทน์แต่เฮาจะไป รถสองแถวนะฮะรถสองแถวนี่น้อยน้อยแต่ว่าม้วนแน่นอนเลยนะครับปากสั้นนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเมืองใหญ่นะครับอยู่ตรงข้ามกับจังหวัดบึงกาฬมีตลาดปากสั้นขี่เรือข้ามมาเลยครับขี่เรือข้ามมาแล้วก็มาย่างเล่นตลาดปากสั้นนี้ใหญ่มากมีของอยู่ของกินหลายที่สำคัญครับเป็นตลาดเช้าป่าเยอะมากเลยนะครับนี่คือที่ผมยืนอยู่นี้คือนะครับเรียกว่าคิวรถหรือว่าขนส่งนะครับเมืองปากสั้นซึ่งขนส่งนี้จะนำพาผู้โดยสารเดินทางจาก หัวเมืองต่างๆนะครับจาก ปากสั้นไปหัวเมืองต่างๆที่อยู่ในแขวงบริคำไส้แขวงบริคำไส้นี่ก็โอ้กว้างมากเลยติดไทยและก็ติดทางเวียดนามถ้าใดที่เดินทางมานะครับถ้ายังมาต่อรถกับจุดนี้แหละคือจุดที่ นักเดินทางทุกคนจะต้องมาต่อรถไปหัวเมืองต่างๆในแขวงบริคำไส้ครับแต่เมื่อนี้เฮาจะเดินทางแล้วเดี๋ยวเฮาขึ้นรถสองแถวดีกว่าไป เอา ปากกระดิ่งปากกระดิ่ง ปากกระดิ่งมึงไม่ไปปากกระดิ่ง
ทางแบงทางแบงทางแบง
ทางแบงลักเศร้าเด้อ เอาผู้โดยสารเชิญเลยเชิญเลย เดี๋ยววันนี้เราจะเป็นโซเฟอร์ เอาโอเคปะ ไปวะ
บัว
ไปวะ ไปบ่เอาบ่ไปบ่
อย่างมาว่า
ไป
บ่รับประกัน
ขับสายเลยเนาะ
ไป
โอ้มีแก่ โอ้แก่บ่ดัก ขึ้นเขาก็จะขับเองมือนี้นะ เอาละครับเตรียมพร้อมที่จะเดินทางมุ่งหน้าสู่เมืองปากกระดิ่งนะครับรถคันนี้จะไปสุดอยู่ที่ทางแบ่งหลักซาวเส้นทางการเดินทางทีมงานเฮาเริ่มขึ้นอีกแล้วนะครับ ที่สปป.ลาวนะครับไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับ ขึ้นแล้ว <laughs> เอาไปเลยไปเลยบ๊ายบายบ๊ายบาย ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยเอาโชคดีโชคดี เอาแล้วเจอกัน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 เด้อผู้สาวเด้อไปกันเด้อโอ้ยเอ๋ เอ๋ฮะบ๊ายบายเด้อ นะ เอาไปเลยไอ้ไปเลย ไปเลยไปเลย เอาปากกระดิ่งเด้อปากกระดิ่ง ทางแบ่งเด้อทางแบ่งเด้อ ปากกระดิ่งเด้อพอเด้อปากกระดิ่งเด้อ <laughs> เอาละฮะเราออกจากสถานีขนส่งเมืองปากสันนะครับยามแรงค่ำลงน้ำสั่น เฮายังบ่ได้เจอกุหลาบปากสันเลยกระบวนนะครับเฮามีกุหลาบมานำอยู่ครับหลายคนเถอะพุ่นเต็มคันรถเลย
อืม
เมี่ยงคำก็คือกินคำเดียว
กินเลยงับ
หมดนี่เลยใช่ไหม
แมนแมน
ขออนุญาตนะครับ
มากินระหว่างขึ้นรถเฮากินได้เลยกินได้เลย
ว่า น้ำตัน
มาไกลๆเร็ว มาไกลๆให้อายไปน้ำแน่ ไปน้ำใดบอสาวปากสันโอ๊กเห็นเล่ากุหลาบปากสันนี่เด้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกุหลาบปากสัน น้ำแรงคำลงน้ำสัน คือน่ารักแท้โอ้สาวปากสันนี่งามเนาะ มา น้ำกันพี่ไปพ้นเจริญไปพ้นเจริญปะ มื่นเด้อบุญสวงเฮอเด้อ บุญสวงเฮอมื่นเด้อโอ้น่ารักแต่บุญน่ะไก่ไก่ บ๊ายบาย
เราเขิน
อ้าวไปใส่นอกแบบนี้เนาะมันโบเมนเส้นทางนี่นี่ ออกนอกเส้นทางนะนี่หรือว่ามารับผู้โดยสาร โอ้มาเอาเครื่องฟ้านี่เองมาเอาของฝาก สบายดีสาวปักสั้นนะนี่ เจ้าขายอย่างนี่อันนี้คุณ กุลาปากสั้นอันนี้ร้านขาย ซีนดาดร้านขายซีนดาด นี่นะ อันนี้น่าจะเป็นซีนดาดเนาะ น่าจะเป็นซีนดาด เอาบัดนี้ก็ไปเลยเนาะเดินทางเลยเนาะ นะเอาละรถกำลังโยกเยกกันอยู่ตอนนี้ก็ยัง มาฮับผู้โดยสารมาฮับของ กะทางกะจังสีละฮะโยกเยกอยู่เดี๋ยวมันจะขึ้นทางใหญ่มันก็จะสบายละโอ้ขึ้นแล้วบ่นี่ทางใหญ่แล้วบ่นี่โอ้ดีเจอเด้ ทางใหญ่แล้วทางใหญ่แล้ว เอาบัดนี้ เดินทางเนาะเมารถบ่ผู้สาว
ในนึง
เมาหนึงเนาะเอาธงว่าเอาธงให้เราเนี่ยน่ะ ยันฮะยันฮะเจ้าที่ไปบ้านเลย
ไปบ้านปากกระดัด
บ้านปากกระดันอยู่บ้องไหนเนาะเลยฮอด ทางแบงแล้วบ่
บอ
บ่ฮอดเนาะ
แม่ปากกระดิ่งหนึ่งเต็มที่เนาะ
เลยหน้าเครือ
บอ
ยังบ่ฮอด ก่อนฮอดปากกระดิ่ง โอ้ โอเคบ่ฮอดบ่ฮอดเนาะบ่ฮอดเนาะ เอาไปเดินทางพูดอะ โอ้จอดเอาปุ๋ยมันสิบ่ทับเฮาบ่หลังคาน่าจะแข็งแรงอยู่เนาะ โอ้มีโครงหลังคาอยู่ เอา ได้อยู่มีปุ๋ยอีกมีกล้องอีกบัดนี้ โอ้นี่ฮะก็คือรถสองแถวอยู่นี่ ของนี้เอาขึ้นเต็มหลังคาเลยครับ โอ้โอ้โอ้ได้อยู่บ่ได้อยู่บ่
เดี๋ยว
โอ้ เอา บ่ยุบไปเนาะหลังคาเนาะ ฮะ บ่ยุบไปเนาะ
เป็นทุกอย่าง
โอ้ ฮะบ่สั้นแล้วบ่ เอานี่แหละครับรถสองแถวฮะกะคนยังได้คนไปเบิดคือสิบ่เอายังขึ้นหลังคาอีเนาะ ฮะ
ไอ้รถค่าโดยสารเลยนะ
โอ้ได้อยู่เอาไป ไป ไป
คนนำก้นมา
ซื้อน้ำบ่
จะไปใส่
เขาบอกให้เราจอดมอง
โอ้บ่เอา แขวงเมืองปากกระดิ่ง โอ้ สบายดีผู้สาวซ้ำน้อยซื้อน้ำแน่ซื้อน้ำแน่เจ้าจะเป็นเจ้าของบ่
บ่
บ่แม่นบ่
เลย
ใส่น้ำเขาซื้อที่ใส่ คือบ่ไปเฮียน เลิกแล้วบ่
เลย
อยู่มอไหนนี่
ม.4
ม.4 <laughs> ซื้อน้ำซื้อน้ำ เอาปาดยิบเอาน้ำ อะ
ก็มีบอก
สอง ไปกันเด้อ
ตัวแบบเนี้ย
ไอ้มาซื้อหนำไปก่อนบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย ไปฮะเดินทางต่อแวะจอดซื้อน้ำปลาขึ้น
ครับ ให้ไปกับไฟจะเลยมาอำนวยความสะดวกก่อนคนไทยมันเคยมา
โอ้โหนคือลิงเลยเนาะ เอา
สุขหลายครับ
ความสุขหลายได้ใกล้ผู้สาวเห็นบ่ สบายดีสวัสดีเป็นไหนไอายพามาลำบาก
บอลำบากเลย
บ่ลำบากเลยเห็นบ่อันนี้ก็ยังถือว่าเบสิกเริ่มต้น
เบสิก
อันลำบากอีหลีมันต้องมาขี่มอเตอร์ไซค์ทำกัน
โอ้
อันนั้นคือ แน่อนาคตละกันอาจจะได้รวมทริปการเดินทางกันนะเมื่อนี้ก็พาน้องมา นั่งสองแถว นี่แหละสองแถวขั้นนี้แหละมีปุ๋ย6-7กระสอบลุ่งทึ่ง
อยู่หลังหอ
หยดกันเนี่ยโอ้โห
ยากว่าที่เบียดที่เฮาย่ำไหนเฮากับบูฮูคือกันเฮาก็ต้องใช้ชีวิตมันก็เสี่ยงไปจังน้อยแหละมันก็ได้รสชาติเพื่อน ในการใช้ชีวิตกะ เสียวได้จังน้อยนะ เอาการเดินทางในสปปลาวเฮาอีกประมาณ50 กิโลนี่แหละ50 กิโลก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งพุ่นละน่าจะฮอดพุ่นละว่ารถเราเลี้ยนประมาณ40นี่เบิ่งส่งนี่40คักๆเลยเห็นบ่40 40 40
ก็เคยนั่งมาแล้ว
คุณน่ะเบิ่ง
30
ผู้สาวอยู่ข้างหน้าหิวนอนเลย
เดินทางแบบตื่นเต้น ตั้งแต่นั่งรถมาในตื่นเต้นตลอดเลยตั้งแต่ขึ้นรถ
อย่างเนาะเดินนางมาอยู่กับถอยหลังเว้ยเพราะแม่น้ำโขง
เต้นตื่นเต้น
สนุกไหม
แม่น้ำโขงเห็นไหมแม่น้ำโขงนี่น้ำโขงเนี่ยอ้าวพ่อพ่อพ่อ โอ้พ่อโอ้ยผู้สาวเอาสมเนาะสม
ภาษาเนี่ย
เอา
โอ้ยไหวขนาด
โอ้ย เอาเส้นครับเส้นเส้นเส้น
แกอยากอุ้มขึ้นรถมาได้ขนาดรถนี่นะ
ถือให้ซอยปะ เข้าไปนั่ง ยับเข้าไปอีกกันแน่
ยับเข้ากันยับเข้ากัน
อ้าวเจ้าขึ้นรถถือขั้นแล้วเหมือนนี่ผู้สาว เอาไปต่อไปต่อ โอ้
ขันเป็นพอไส้ก็จะไปห้ามน้องทีเราจอด
โหนั่งมันหอนเลยไปนั่งข้างในผมเอ๊ะยับมา ยับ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 ให้น้องเข้าไปนั่งข้างใน
เขาบอก
ไปนั่งข้างในไป
อายคอยทุกคนมึงอายคอย
นั่งข้างใน
คนมาผู้สาวเนี่ยย้ำให้รถ
โอ้เอ๊ะยับงมียับเข้ามาไหม
ผัดเผาผัดพ่อยับไปเนี่ย
ไอเอกย้ำให้ผู้สาว
ยับไปยับไป
กล้าบอลกับนางเอกประจำเนี่ย
อันนี้ส้มป่า ผู้สาวเขาจะเอาไปทงนามี เอาไปฟากหรือเอาไปขาย
เอาไปฝาก
เอาไปฟากโอ้เมื่อกี้บ้านอย่างกับ เมื่อกี้บ้านอย่างกับเมื่อกี้
อาแต่โกน
อ๋อเป็นบ้านที่ขายส้มป่าหลายที่สุดในถนนเส้นนี้ในแถวแขวงบริคำไส้นี่นะฮะ
สาวลาวงามอีดีเนาะไปแพงได้แพงใดก็งาม
แมนอยู่ หนังเต็มรถมีแต่ผู้สาวทั้งหมดเลยมื้อนี้โชคดีหลายโชคดีเบ้าเอ๋
แต่ งามๆพุ่นอ่ะ
เอา
ได้นางไก่ไปได้ล่ะ
ในนางไก่นำเหรอคุณอ่ะทางนี้นำ ทางผีนำคุณอ่ะ ทางบุญนำทางผีนำทางผีนำโอ้เอียงรถเอียงนี่
รถแก่รถ
แก่
ต่อจะติ่งค่ะ
มาโอ้ขอโทษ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 เอาขั้นไว้ก็ได้ขั้นมงเก๋ไว้ก็ได้
ได้ตัวอ่ะ
มาเอากระเป๋าเจ้ามา
โอเค
อันนี้กับผู้โดยสารกระฮอดสารทีแล้วเฮาก็เป็นเด็กรถมา
อันนี้
ไอถือให้โอ้โหนักจนตั้งเลย
โอ้ไปส่งเฮียนบ่ด่ะ
โอ้ส่งกระเทินเลยแหละ
ใส่หน้าบ้านอยู่ใส่น่ะ
เออไปกันเด้อ
ไปเลยไปเลย
โชคดีไม่ใช่นะครับ
เออบ๊ายบายไปกันเลยไปเลยไปเลย
บ๊ายบายจ้าสาวๆ
บ๊ายบาย
ใส่เฮียนจะใส่เฮียน
ตลกไปเลยตลก
เบิ่งไอายค่อยจะไปส่งผู้สาว
ลูกพี่ตำรวจ
ไปน้ำผู้สาวแล้วไปเนี่ย
ไอ้แค่
สิมาจับเจ้าได้นะลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่เอาดีๆเด้อน่ะ
เอ้ย
ตำรวจอยู่ข้างหลังเด้อ
โอ้
ไปส่งผู้สาว
ตำรวจกับสปอร์ตเขาเฮียใส่น้อย
กระเป๋าสีชมพู
แล้วเข้าใจเด้อถ้าน้ำมาใช้บริการไหม บายถือ
โชคดีครับ
โอ้มีกระเป๋าซองใบ เอา
อืม
โอ้แม่เราก็ถือมีดมาเลย
แม่ถือมีดมา
ไม่ได้ประเด็นเขา
มา เอาเดินทาง
เอาอันนี้แนะนำ
ฮอดบ้านแล้ว
โอ้
โอ้มาหลายมาหลายเอา
เดี๋ยวให้เอ็ด
โอ้มาอันนี้โต๊ะสนุกด้วยนี่
ได้ไหมได้ไหม
โต๊ะสนุกโอ้ ซื้อมาแต่ใส่เนี่ยโอ้มาแต่ไทยพูดว่าเนี่ย
ซื้อมาแต่การมาแล้ว
เบื้อแต่มาดึงการโอ้โต๊ะสนุกน้อย อันนี้โต๊ะสนุกน้อย ทุเรียนพร้อมเอาละฮะนี่คือการเดินทางใน เส้นทางการเดินทางถนนหมายเลข13แขวงบุรีคำไซมุ่งหน้าปากกระดิ่งนะครับเฮาไซรถโดยสารคันนี้แหละนะฮะมีปุ๋ยเทิงๆว่าน่า มากับทีมงานเฮามือนี้โอ
ประเทศไทยยินดีต้อนรับเสมอนะครับกลับไปได้ทุกเมื่อนะครับ
้
โชคดีมีชัยมันมาครับ
ป้าเฮาบ่เนี่ย
โชคดีน้องเขาเยอะนะ มัน สมองคนเมืองมวน
อ้าวขณะนี้เราถึงบ้านปากระดิ่งแล้วนะครับ
ฮอนละบอก
เมืองปากกระดิ่งนี่แหละเมืองปากกระดิ่งตรงข้ามอำเภอบุ้งคลา ตะเวนแยงตา ออดหน้าบ้านเฮา หลับตาเห็นผู้สาวเก่า ได้ข่าวว่าเก่างานแต่ง เอาละฮะตอนนี้เราก็ กำลังจะข้ามขัวนะฮะ ปากกระดิ่งขัวปากกระดิ่งอยู่ด้านหน้านะครับ
ใช่ไหม
โอ้น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ขัวปากกระดิ่ง มีทางนั่งพุ้นน่ะมา
อันนั้น บ้านน้าอยู่นี่ จะไปไหนครับเนี่ย บอกได้ไหมนะ
สบายดีฮะเอา กระถามเบิ้งสบายดี
เออสบายดี
เจ้าสิไปลงบ้านไหน
ไปบ้านห้องน้ำมี
ทงนามีอ๋อไปหาแฟนหรือว่าจังไหน
ไปหาหมู
ไปหาหมู่
เออ
เอาแสดงว่ายังไม่มีแฟน
ยัง
งั้นล่ะ
ยัง
ตัวเจ้า
โบเสือดอก
บ่เชื่อต้องตามไปเบิ่ง
งาม น่ารักป่านนี้บ่มี
เพิ่นตัวเพิ่นไปหาแฟนเพิ่นล่ะ
เออ น่ารักป่านนี้ต้องมีแฟนนะ
ไปหาหมู่ไปหาหมู่
แล้วได้อย่างไปได้ส้มมันบ่
ไปหาหมู่ แม่นส้มฝา
เออส้มที่ขึ้นมาแล้วกันนั่นแหละ
เจ้ากับเบิ่งขวดเอาลูกพี่เจ้าเบิ่ง
แม่
ฮะ
ขวดนมมันน่ะมันจะไปต้อนลูกเพิ่นน่ะนมแดง
โอเค วายบ่แม่นจะไปหาเบื้องของเพิ่นเออ
เห็นแล้วผมเห็นแล้ว
บ่มีหรอก
เจ้า
ตัวเออซื้อดอก
เป็นคนบ้านไหน
อยู่หาดไซกูน
อยู่แต่โดนเลยบ่
ว่าแต่ก่อนก็อยู่ท้องนามีแล้วที่แม่ย้ายไปอยู่
อ๋อย้ายไปอยู่พุ่นแล้วไป บ่ได้ไปท้องน้ำมีมา2 ปี
โดยแม่นล่ะ
แล้วเจ้าเอ็ดงานอยู่นี่บ่
แม่น
เจ้าเอ็ดเก็บหยัง
เฮ็ดสวนสาลี
เอ็ดสวนซาลี่บ่
ว้า
แม่นบ่คนเอ็ดสวนซาลี่สิงามป่านนี้ ฮะแม่นติ
เฮ็ดสวนสาลี
เอ็ดสวนซาลี่อีหลี
ลูกไผ่ลูกเนี่ยลูกไผ่ในฝันของปัญญาได้น่ะ
บ่ บ่โอ้นี่คือเอ็ดสวนสาลี่อย่าง
เออหายากมาเนี่ย
แม่น
เดียวแล้วส้มนี่ได้เอ็ดบ่
อันนี้ซื้อมา
อันนี้ซื้อมาเบิดนี้เท่าไหร่ไอ้ถามเบิดนี้
เลย 240,000
240,000
จักบาทละ
240,000ก็ประมาณ
มัน 300ไป
บอกแล้วประมาณ 400 400กว่า 400
400 แสนหนึ่งบ่ฮอด200แล้วซุมื้อนี่
ประมาณ300กว่า
เออ300ไป
400ประมาณ300 400เบิดนี่
โดย
เจ้าว่ามันแพงน้ำหยังเจ้าโหพี่
400 แค่นั้นไปตอง เห็นไหม มันอันใหญ่ปะ
ประมาณนี้แหละ
แกให้มันเลยวะ
ประมาณนี้แหละ อ๋อ
แก้ได้เลย
แกไหม
แก้
เดี๋ยวไอ้ถามแน่ส่วนซาลี่นี่ก็คือเป็นซาลี่กินหรือว่าอย่าง
แม่นสลีกิน
หรือว่าเป็นส่งหรือว่าส่งไปขายตามโรงงานบ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
อันนี้เอ็ดกินแล้วก็ขายอยู่หน้าบ้านเลย
แม่ โดย
เอ็ดอยู่หัน2 ปีเลย
โดย
อ๋อแล้วก็บ่ได้ไปไส
บอก
เคยไปเที่ยวประเทศไทยปะ
เคยไป
ไปเที่ยวจังหวัดไหน
ไปบึงกาฬ
บึงกาฬ
โดย
จังหวัดเดียวนี่
แม่น
โอ้ต้องไปสกลนครเคยไปวะ
บ่เคย
บ่เคยอุดรยังบ่เคย
ยังบ่เคย
อยากไปบ่จ้ะอุดรอยากไปบ่จ้ะ
น่านเบ้าเอวะอยากไปบ่ <laughs> เอาจังสีมื้ออื่นมาเที่ยวบุญสวงเฮืออยู่บ้านโพนเจริญเนาะ
เออ
บ้านโพนเจริญมีบุญสวงเฮือเขามีบุญบ้าน เออ
คนแข่งเรือเนี่ยบอก
ถ้ามาเล่นกับทักทีมงานบ้านนาได้เออแล้วเอามาเล่นกัน
เออ
ทางไหนล่ะ
มากินมาอย่างนะทักทาง Facebook เนาะ ทัก Facebook เดี๋ยวจะขอ Facebook เอาไว้
เออ
Facebook ซื้อนี้เนาะ มีเนาะขอได้เนาะ โอเคเดี๋ยวให้เป้าเอที่งานบ้านนาทักไปมื้ออื่นมากินบุญบ้านน้ำกัน
โดย
ม้วนแน่นอนเลยถ้ามีโอกาส
โดย
เจ้าซื้อหยัง ไอ้หยังเลยดิอุ้ยอุ้ยเจ้าซื้อหยัง เมื่อกี้ได้ยินอย่างก่อน
ฮะ
เจ้าซื้ออย่างก่อน
ซื้อเพิ่ง
ซื้อเวิ้งโอ้ยไอ้ก็ซื้อใกล้ๆเจ้าหละ
ซื้ออย่าง
ซื้ออึ้ง อึ้งไอ้ซื้ออึ้งอึ้งก็เบิ้งโอ้ยินดีที่ได้รู้จักเด้ออันนี้คือเดินทางไปเมืองน้ำมีคือกัน ไปจักมือ
ไปสองมื้อ
ไปสองมือมือนี้กับมืออื่นก็มา
แม่
ถ้ามีโอกาสกลับมาเบิ้งบุญสวงเพื่อมืออื่น ได้การเลยขี่รถแป๊บเดียว
เรื่อยๆ
ทักมาก่อนทักมาก่อนเดี๋ยวเราก็มานั่งอยู่ร่วมกันนั่นแหละ
ทางไหนลูกพี่
นะ
ทางไหน
ทักทางเฟซเดี๋ยวขอให้เดี๋ยวขอให้ กับทีมงานบ้านนาเอาเดี๋ยวยังไงเดินทางต่อเนาะ กับรถสองแถว กับรถสองแถวส่งแอลเลียนลาม <laughs> เอาไป
ครับสิบอกไปแล้ว
เบิดคำสิเบาแล้ว
มาได้ไหมโอ้ยสบาย
เอาฮอดแล้วบัดนี้ เอาไอ้ลงกันเด้อเดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นเด้อ
โอ้ย
เด้อเจ้าซื้อยังเกิดเรื่องบริถามซื้อ
ชื่อน้องแร่
น้องแล
เลย
น้องแล เวิ้ง เดี๋ยวไอ้อึ้งลงกันเด้อ น้องเวิ้งเดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นมากินโง่เป็นโตเลยมื้ออื่นเด้อน้องแลเด้อ
โดย
น้องแลน้องอึ้งเอ้ยบ่แม่นน้องอึ้งอยู่พี่น้องเวิ้ง ไอ้อึ้งลงกันเด้อเอาฮอดแล้วฮอดลงเงินพักนอนสบายโอเคเอาไปก่อนบ๊ายบายเลยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เอา ยังบ่ลงรถอยู่บ่เอาไปก่อนเด้อสไป
ต้องจ่ายในความกับ
เอาตอนนี้กำลังเลือกห้องกันอยู่เดี๋ยวเธอนอนกับฉันใช่ไหม
ได้จ้า
เขานอนห้องเบอร์5นะครับเดี๋ยวให้น้องฟาดนอนห้องเบอร์6และการน้องปูนะครับกับ นอนห้องเบอร์7เอาซื้อเลขกันไว้เด้อ
ศูนย์
06 06เฮามาเบิ่งห้องกันครับว่าเป็นยังไงนอนสบายบ่ได้มานอนดนเหรอเด้เอโอ้ดนมากเลยบ่ได้มานอน
โดน
ยังคือเก่าอยู่มีแอร์มีอย่างครบ
แต่ว่า ถามว่าอัน
อ๋อ Wi-Fi ก็มีเบิ่งห้องน้ำครับ
เนี่ย โอเค
นะ
อันอื่นเขาก็สร้างมาให้หลาย
เบิ่งห้องน้ำโอ้ได้การเลยนะครับ
แต่ว่าของเขาลืมของนี่
เอา แมนเอาละครับเดี๋ยวเข้าฮอดแล้วนะฮะเดี๋ยวยังไงเข้าจะไปไซต้อนนั้นกัน
แน่นอน
จังหน่อยนี่แหละเริ่มจะหิวข้าวแล้วน่าจะไปกินใกล้ๆนี่แหละครับที่เป็นม่องใดนั้นถ้าเบิ่งกันครับ